วิตถารสูตรที่หนึ่ง ความเป็นพระอริยบุคคลระดับต่างๆ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นพระอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นพระอนาคามีผู้อันตราปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอรหันต์ เป็นพระอนาคามีผู้อุปหัจจปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามีผู้อันตราปรินิพพายี เป็นพระอนาคามีผู้มีอสังขาระปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามีผู้อุปหัจจปรินิพพายี เป็นพระอนาคามีผู้สสังขาระปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอนาคามีผู้สสังขาระปรินิพพายี เป็นอนาคามีผู้อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามีผู้สสังขาระปรินิพพายี เป็นพระสกทาคามี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระอนาคามี ผู้อุตตังโสโตอกนิฏฐคามี เป็นพระโสดาบัน เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระสกทาคามี เป็นพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันผู้สัทธานุสารี เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี จบสูตรที่ห้า